เกิดอะไรขึ้นครับกับน้องชูใจล่าสุดได้โพสต์นะครับ ข้อความกรี๊ดสนั่นเลยนะครับ ทุกคนก็ได้เข้าไปเบิ่งเนาะครับ ได้เห็นว่าน้องมีโอกาสที่สิเรียนต่อเนาะครับเนาะถ้าน้องได้น้องผ่านก็ขอแสดงความยินดีกับน้องครับ ส่วนเรื่องราวนะครับในการที่สิเป็นศิลปินของไหทองคำอันนี้ก็ยังรอการประกาศนะครับของอาจารย์ประจักษ์ชัยหรือว่าน้องเองนะครับสิได้โพสต์ข้อความยินดีนำบ่จั่งซี้เนาะครับเนาะแม่นน้องไปอยู่ไสนะครับก็ขอแสดงความยินดีนำแต่ว่ามีบางคนยังบ่เข้าใจหรือว่าเข้าใจแล้วก็อาจสิมีความจั่งใดล่ะมองมองว่าน้องตั๋วจั่งซี้เนาะครับเนาะอันนี้ก็บ่ฮู้นะครับว่าตั๋วหรือบ่ตั๋วเพราะว่าบางคนก็มองไปถึงว่ามีผู้ร่วมหัวกันตั๋วนะครับ บอกว่าเป็นหยังคือบ่บอกจริงๆว่าสิลงนะครับ ว่าความจริงแล้วมันเป็นจั่งใดนี่แหละครับ ประเด็นนี้คนกำลังติดตามกันหลายเนาะครับ เพราะว่ามันบางคนว่ารับบ่ได้ในสิ่งที่น้องก่อนสิเข้ามามาจั่งใดมาอยู่จั่งใดแล้วลงไปคือบ่บอกความจริงเป็นหยังคือตั๋วว่าไปดูแลแม่น้องก็สิไปดูแลจริงๆนะครับ แต่ว่าอาจสิมีผู้ใดทาบทามบ่ครับ หรือว่าน้องอยากไปบ่จั่งซี้เนาะครับเนาะแม่นลงก็ได้มาลาหัวหน้าอยู่ครับยังบอสโจอยู่เนาะแล้วก็แม่นลงไปนะครับ มันก็บ่ต้องไปเสียดายมากมายดอกครับ เพราะว่าศิลปินนี่มันหลายครับ มันกำลังเกิดมาใหม่ตั้งหลายคนนะครับ พี่น้องเห็นบ่ครับมาออดิชั่นก็มีแต่คนมีความสามารถกันทั้งนั้นนะครับ อย่าสะไปบอกง่ายๆอย่าไปตำหนิคักนะครับ มันผ่านไปแล้วเนาะเฮ็ดจั่งใดก็ลงไปแล้ว มันก็บ่บ่ต้องว่าเอากลับคืนมาดอกครับ เพราะหยังศิลปินมันหลายอยู่ออดิชั่นไปเรื่อย คนใหม่ก็มีความสามารถทั้งนั้นครับเฮาก็ต้องปล่อยผ่านไปครับ สิ่งไหนมันผ่านไปแล้วก็ต้องผ่านไป เอาเก็บมาคิดหลายก็บ่ได้ดอกครับ เพราะว่าทุกอย่างมันก็อยู่การตัดสินใจของเจ้าตัวทั้งนั้นล่ะครับ หรือว่าสิมีคนบังคับอยู่บ่ มันก็บ่น่าสิแม่นครับ แต่ถามว่าน้องคิดเองบ่ก็อาจสิมีคิดเองบ้าง หรือว่ามีผู้เว้านะครับก็ให้คิดก็เออจั่งซั้นจั่งซี้ มันต้องมีคนแนะนำมันเป็นธรรมดาครับ ถึงถึงไปเนาะครับ คนต้องมีทางถึงไป ถ้าบ่มีทางบ่ไปดอกครับก็คงสิอยู่คือเก่า แต่ว่าทางเนี่ยสิไปจั่งใดช่องใดมันก็ต้องมีผู้แนะนำผู้บอกครับบ่ซั้นผมผมมองนะครับ มันก็สิคิดเองบ่ได้เสมอไป เพราะยังบ่ถึง ประสบการณ์ขนาดนั้นที่สิไปเองสินะ เพราะว่าเว้าง่ายๆยังบ่ทันเจนจัดในเวทีแวดวงแบบนี้อยู่ ต้องอาศัยคนอื่นคนแนะนำคนบอกว่าเออชี้แนวทางไปจั่งซี้เด้อ มันจั่งสิเจริญหรือบ่เจริญหรือว่าดับบ่ดับ อันนี้มันก็เป็นอนาคตข้างหน้าที่บ่สามารถสิบอกได้เนาะครับเนาะ มันอยู่ที่บุญวาสนาของไผของมัน ว่าไปแล้วมันเป็นจั่งใด เอฟ ซี เฮาเดี๋ยวนี้ก็กำลังถกเถียงกันนะครับ ว่ามันเป็นจั่งใดกันแน่ ว่ามันเป็นเรื่องจริงบ่ที่ว่าตั๋วเพื่อสิให้ตัวเจ้าของได้ลง เพื่อความชอบธรรมในการคือให้คนมองดีว่าไปดูแลแม่ มันแม่นบ่จั่งซี้เนาะครับ แต่หลายๆคนก็มีก็ออกมาว่าเออมันไปก็เรื่องของน้องก็ขอให้ได้ดีเนาะครับ แสดงความยินดีกันนำนี่แหละครับมุมมองอย่างที่เห็นว่ามันบ่คือกัน เพราะฉะนั้นสิดีบ่ดี มันก็เป็นเรื่องของอนาคตข้างหน้า แต่ว่าถามว่าเสียดายบ่อาจสิมีเสียดายครับ เพราะน้องก็ถือว่าเป็นคนเก่งคนหนึ่งเนาะครับน้ำเสียงก็ดีนะครับ แต่ว่าสิว่าจั่งใดล่ะครับ มันคืออนาคตของไผของมันเนาะ ด้วยวิถีทางของตัวเจ้าของที่ต้องว่าไปแล้วมันสิก้าวหน้าหรือว่าต้องเรียนต้องดูแลพ่อแม่ ด้วยเหตุผลหลายๆอย่างเนาะครับ มันก็ต้องเอามาเว้ามาว่ากัน ส่วนสิจริงหรือบ่จริงหรือว่าสิเป็นแบบใดมันก็อีกเรื่องหนึ่งของของน้องที่สิเว้าออกมาสิเบิดหรือบ่เบิดอันนั้นก็แล้วแต่ที่สิแจ้งเนาะครับให้ เอฟ ซี หรือว่าแฟนคลับหลายๆคนได้รับรู้รับทราบในส่วนนี้ มีหยังนะครับ จริงๆแล้วก็ต้องเว้าให้มันเบิดนะครับ เพราะว่าหยัง เอฟ ซี เพิ่นก็สนับสนุนคือเก่าครับ ถ้าก่อนสิไปถ้ามีหยังดีที่อยากให้ความผูกพันมันมีเนาะครับ ให้มันเว้าออกมาเบิดซะชี้แจงออกมาทุกสิ่งทุกอย่าง เพิ่นบ่ว่าดอกครับ ถ้าสิไปสิลง เพียงแค่ต้องบอกต้องเว้าให้มันเบิดเนาะ ถ้าเว้าบ่เบิด เมื่อมันอย่างที่ว่าล่ะครับ เอฟ ซี เฮาที่เบิ่งอยู่นั่นนะ มันก็ต้องมีความคิดแบบใดล่ะ ว่าเป็นหยังเรื่องแค่นี้คือบ่สามารถสิเว้าออกมาได้ ด้วย เอฟ ซี แฟนคลับที่ติดตามมาตลอด เอฟ ซี สาวน้อยหลายจริงครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยเพิ่นก็เบิ่งจับตาจ้องซุคนล่ะครับ ให้กำลังใจซุคน แต่เพียงเพิ่นอาจสิบ่เว้าออกมาซื่อๆด้วยแฟนคลับหรือว่าหยังเฮามันมีอยู่แล้วเนาะครับเนาะ เพียงแค่เฮาอธิบายให้เพิ่นได้รู้ว่าจริงๆอ่ะมันมีหลายแนวที่ต้องออกมาเฮาก็ต้องบอกเพิ่นเด้ครับ แม่นบางคนก็ว่าบ่เป็นหยัง แต่ว่าลึกๆแล้วมันก็ต้องมีเป็นธรรมดาเนาะครับเนาะ ผู้ใดไปโดยบ่บอกเบิดจั่งซี้หลายคนก็ถูกว่าถูกตำหนิเนาะครับเนาะ แม่นสิเป็นเรื่องส่วนตัวก็ตามนะครับ เพราะว่าคนก็ยังให้กำลังใจหรือว่าอยากติดตามอยู่ เมื่อมันไปอยู่หม้องอื่นก็ตาม คนก็สิติดตามครับ ถ้าเราเว้าออกมาหมดเว้าความจริงออกมา นั่นล่ะครับ คือสิ่งที่คนมองน้อง สิ่งที่อยากเว้าถึงก็เรื่องนี้แค่นั้นครับ เพราะเรื่องอื่นน้องก็บ่ได้มีปัญหาอิหยังสิไปหยังอิหยังลงเพิ่นก็บ่มีผู้ใดว่า แต่มุมมองที่น้องลงไปแล้วน้องเว้าบ่เบิดจั่งซี้เนาะครับ คนก็ได้มาเว้ากันในเรื่องนี้ แม่นสิไปอยู่ไสก็ยินดีนำล่ะครับ เอ้า ก็ขอให้ประสบความสำเร็จล่ะครับบ่ว่าสิเป็นการเรียน หรือว่าไปอยู่ศิลปินค่ายไหนเนาะครับเนาะ ก็ได้ให้กำลังใจกันแค่นั้นล่ะครับ ส่วนสิดังหรือบ่ดังอันนี้ก็อย่างที่บอกล่ะครับ บุญวาสนาของไผของมันเฮ็ดดีก็ย่อมได้รับผลดีเนาะครับเนาะ มันก็เป็นที่ประจักษ์อยู่แล้ว อันนี้มันเป็นเรื่องจริงที่เป็นประจักษ์อยู่แล้วครับ เอาว่ากันไปครับ เดี๋ยวรอเบิ่งรอชมครับว่า ต่อไปนี่น้องสิเฮ็ดจั่งใดดำเนินชีวิตต่อไปแบบใดกับศิลปินเนาะครับ สิไปซบค่ายไหนอ่ะเดี๋ยวรอเบิ่งครับ